ตาม Spark หนึ่งสามห้า ลูก หกสิบสอง ชัก สาม นะครับ ตัวลูกเดิม ห้าสิบสี่ มิล ชักเดิม ห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิล ปริมาตรกระบอกสูบเดิม หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ซีซี อัตราส่วนการอัดเดิม สิบจุดเก้า ต่อ หนึ่ง ครับ ตัวเบ้าฝาเดิมคำนวณย้อนกลับได้ สิบสามจุดหก นะครับ เอามาใส่ลูกใหม่ หกสิบสอง มิล ชักใหม่เพิ่มอีก หก มิล เป็น หกสิบสี่จุดเจ็ด มิลนะครับ เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง ซีซี จากนั้นเอาลองมาเทียบกับเบ้าฝาเดิมดูนะครับเพื่อดูอัตราส่วนการอัดว่าได้เท่าไหร่ ได้อัตราส่วนการอัดออกมาอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ต่อ หนึ่ง ครับ ซึ่งถ้าจะใช้อัตราส่วนการอัดนี้แนะนำเป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการปรับเบ้าฝาให้เหมาะสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆ ถ้าเป็น เก้าหนึ่ง เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบต่อ หนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ซีซี ถ้าเป็น เก้าห้า เลือกอัตราส่วนการอัด สิบสองต่อ หนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ซีซี ถ้าเป็น อี ยี่สิบ เลือกอัตราส่วนการ สิบสองต่อ หนึ่ง ควรทำเบ้า สิบสามต่อ หนึ่ง นะครับ ถ้าควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบหกจุดสาม ซีซี ถ้าเป็น อี แปดห้า เลือกอัตราส่วนการอัด สิบสี่ต่อ หนึ่ง ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ สิบห้า ซีซี สำหรับหัวฉีดเบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นถ้าเป็น เก้าหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี ถ้าเป็น เก้าห้า เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ซีซี ถ้าเป็น ยี่สิบ เริ่มต้นที่ สองร้อยสามสิบสี่ ซีซี ถ้าเป็น อี แปดห้า เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ซีซี นะครับ หลังจากนั้นเทียบเบอร์หัวฉีดที่ใกล้เคียงนะครับ แล้วเอาไป remap ช่วยนะครับ